เพิ่มไขมันดีในเลือดนะคะ S&D นะคะ เนี่ยค่ะ อยากรู้รายละเอียดตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลโดยป้าน้องค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ อันนี้ป้าน้องกินแล้วก็เห็นผลมาแล้วนะคะ เพิ่มไขมันดีแล้วก็เพิ่มโปรตีนค่ะ โปรตีนดีค่ะ คั่วเสร็จพอเย็นเราก็เอาลงปั่น ปั่นทีละอย่างนะคะ อันนี้มันให้ไขมันดีค่ะ ป้าน้องไขมันดีต่ำคั่วค่ะ เห็นไหมคะ พอเขาไฟอ่อนที่สุดนะคะ เขาจะกระเด็น นี่ป้าน้องปิดไฟแล้ว คั่วให้สุกหอม เดี๋ยวไปปั่นค่ะ ปั่นทีละอย่างนะคะ อันนี้เม็ดแฟกค่ะ เม็ดแฟก เม็ดแฟก ถั่วเหลืองนะคะ ป้าน้องไม่ใช้กะทินะคะ ป้าน้องใช้นมถั่วเหลืองค่ะ ผสมงาดำค่ะ แล้วเดี๋ยวป้าน้องก็จะละลายแป้งมันนะคะ กับน้ำเนี่ย แป้งมันช้อนครึ่ง แล้วเดี๋ยวก็ใส่น้ำสัก 3 ช้อนนะคะ คนอีก มันละลายน้ำ แป้งมันช้อนครึ่ง แล้วก็ละลายในน้ำ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ เอานมเนี่ยตั้งไฟนะคะ แล้วใส่เกลือหน่อย แล้วใส่แป้งมันให้มันหนืดๆ ใส่แป้งมันให้มันหนืดนิดๆนะคะ อย่าให้มันเหนียวมาก แบบกะทิที่เขาราดไอ้ข้าวเหนียวมะม่วงอะค่ะ หรือราดเต้าส่วนนะคะ อย่าให้เหนียวมากนะคะ แต่ทำทีหลังนะคะ เดี๋ยวทำตัวขนม
ไปประมาณ 3 ถ้วยนะคะ 3 หรือ 4 ถ้วย แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เม็ดแฟก ใส่งาดำ ใส่เม็ดเจียนะคะ
งาขาวนี่ต้องแยก เพราะเดี๋ยวป้าน้องจะเติมสีค่ะ เอาไว้แต่ง ไม่มันจะไม่น่ากินค่ะ เพราะงาขาวเนี่ย มันจะเอาสีแดงกับสีม่วงใส่ไว้แต่งหน้าได้นะคะ จะทำให้น่ากิน แล้วก็ใส่น้ำตาลประมาณช้อนครึ่ง อันนี้น้ำตาลอ้อยนะคะ แล้วก็ชิมเอาค่ะ แล้วมันก็จะมีแป้งมันที่ละลายไว้เมื่อกี้ค่ะ ก็ให้มันมีความหนืดพอสมควร
นะคะ งาขาวพอสุก แล้วก็เอาน้ำแป้งมันที่ละลายไว้เนี่ยค่ะ คนก่อนนะคะ ใส่ลงไปสัก 2 ช้อนค่ะ เราก็กะจำนวนเอานะคะ อย่าให้มันเหนียวมาก แล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปหน่อย ให้มันหวานปะแล่มปะแล่มค่ะ อย่าให้มันหวานจัดนะคะ ค่ะ ใส่น้ำตาลเข้าไปหวานนิดนึง ป้าน้องก็ใส่ประมาณสัก เศษ1/4นะคะ ช้อนโต๊ะ นะคะแล้วก็แยก นะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เอาน้ำดอกอัญชันที่คั้นไว้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คน นะคะเขาก็จะเป็นสีม่วงนะคะ สีน้ำเงินค่ะ ไม่พอก็ใส่ไปหมดเลย สีจะได้เข้มขึ้นนะคะ จะให้ม่วงแดงก็บีบมะนาวเข้าไปนิดนึงค่ะ วันนี้ดอกอัญชันมีน้อย สีเลยไม่จัด อีกอันหนึ่งจะให้แดงเนี่ยน้ำบีทรูทที่เราต้มไว้นะปั่นไว้นะคะใส่ลงไปเลย เนี่ยเห็นไหมคะเขาก็จะแดง น้ำบีทรูทค่ะไม่ใช่ สีอาหารไม่ใช่อะไรนะคะธรรมชาติหัวบีทรูทแดงๆที่ป้าน้องต้มไว้นะคะเอางาดำใส่ลงไปค่ะ ใส่หมดเลย ป้าน้องใช้ประมาณอย่างละ3 หรือ 4 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แล้วก็เม็ดแฟกค่ะ คั่วแล้วก็ป่นใส่ไปค่ะแล้วก็เม็ดเจียค่ะ นะคะ เห็นไหมคะทุกอย่างเราเตรียมไว้หัวเตามันก็ไม่ยากแล้วเอาทัพพีคนค่ะ คนให้เข้ากัน อย่าเดี๋ยวมันจะจับก้อนรีบคน นะคะใส่น้ำประมาณสัก3ถ้วย ค่ะ ว่าเขาจะใสๆหน่อย เราคนพอสุกนะคะก็เอาน้ำ แป้งมันที่ละลายไว้นะคะก็ลองใส่ดู นะคะ2 ช้อนแล้วนะคะ3 ช้อน เดี๋ยวดูทีว่ามันข้นไหม ถ้าเผื่อมันข้นนิดๆหนืดนิดๆนะคะก็พอแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเติมน้ำตาลค่ะอันนี้ขนมเสร็จแล้วนะคะเนี่ยมันก็จะหนืดนิดๆนะคะ อันนี้เม็ดเจีย งาดำแล้วก็เม็ดแฟกค่ะ ป้าน้องก็ใส่น้ำตาลไปแล้วก็ชิมหวานนิดๆค่ะที่ตวงไว้ น้ำตาลเนี่ยป้าน้องเพิ่มไปอีก1 ช้อนโต๊ะค่ะ มัน นะคะแล้วก็พักไว้ แล้วไปทำนะคะก็ใช้นมถั่วเหลืองค่ะ
เขานะตัวหน้า
ใช้นมถั่วเหลืองนะคะเขาเปิดแก๊สเร่งแก๊สป้าน้องต้องถอยค่ะกลัวระเบิด นะคะ เนี่ยค่ะแล้วแป้งที่เหลือเนี่ยก็ใส่ลงไปอุ๊ย เขาจะได้ข้นนะคะ ถ้าเขาไม่ข้นก็ไปเอามาละลายอีกหน่อยเขาไม่ข้นมากนะคะจะข้นแบบหัวกะทิราด หน้าเต้าส่วน เธอลอง ยกขึ้นมาสิ
ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ เศษ1ส่วน4ช้อนชา มันจะเค็มนิดๆนะคะ นมป้าน้องใส่แป้งเข้าไปแล้ว มันไม่นั่นแล้วก็ไม่เค็ม เพราะนมนี่เขาจะ นมกล่องค่ะ มันจะหวานนิดนึง ต้องเพิ่มเกลืออีกนิดนึง ให้มันเค็มนิดๆนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ ยกดูให้เขาเห็นตักแล้วก็เท เห็นไหมคะ มันจะหนืดนิดๆค่ะ ปิดไฟได้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็กินได้แล้วถ้วยนะคะ จะเห็นว่า สีชมพูอ่อนๆนี่คือสีของหัวแรดดิชที่ต้มแล้วบดไว้อะค่ะ สีฟ้าอ่อนๆนี่คือสีอัญชัน วันนี้เรามีอัญชันน้อยค่ะ เขาก็จะไม่ออกม่วงเท่าไหร่นะคะ อ่ะไอ้หนูหยิบไอ้นี้ วาง วางสองกีบ โอเคก็วาง อันอื่น ก็เอากุหลาบ อันนี้กุหลาบที่ต้นนะคะ ล้างน้ำแล้วนะคะ เราไม่ได้ฉีดยานะคะ จะเอาไอ้ ดอกไม้มาแต่งเนี่ย ต้องไม่ฉีดยานะคะป้าน้องจะไม่เอาดอกไม้ที่ซื้อนะคะ ที่ต้นเราไม่มีการฉีดยาเลยนะคะ เอากะทิราด เธอเอามือเข้ามาจับดิ ทำเป็นจับ ก็คือของหวานนะคะ ของหวานที่มีคุณค่าทางโภชนาการให้ไขมันดีเนี่ยค่อนข้างสูง คนที่ไขมันในเส้นเลือดต่ำเนี่ยค่ะ ก็กินอันเนี้ย มันก็จะเป็นของหวาน ป้าน้องก็เรียก ก็แล้วแต่เราจะเรียกนะคะ ถ้าเผื่อเอาเต้าส่วนทำเนี่ย มันก็จะเป็นเต้าส่วนนะคะ แต่อันนี้เราใช้เม็ดแฟกงาดำ แล้วก็ เม็ดเจียค่ะ จะเพิ่มไอ้ธัญพืชอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ที่เพิ่มไขมันดีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ทำง่ายๆนะคะ ทำกินกันเองที่บ้านนะคะ ไม่ยากนะคะ แล้วเราไม่ให้หวานจัดค่ะ มันก็จะมีรส เอาเธอลองชิมสิ แล้วบอกแม่สิว่ามันรสชาติมันเป็นไง ให้เด็กเขาลองชิมนะคะ แล้วให้เขาตอบว่า มันมีรสอะไรบ้าง มันเป็นไง
หวานและก็มันเค็มนิดๆ อร่อย
หวานแล้วก็มันแล้วก็เค็มนิดๆ อร่อยนะคะ ดีกว่าไปซื้อขนมทานอีกค่ะ ขนม เพิ่มไขมันดีค่ะ โดยเฉพาะเพิ่ม ไอ้ไขมันดีในเลือดค่ะ ไปตรวจเลือดเนี่ย ไขมันมันต่ำนะคะ ก็ทำอันนี้กิน ส่วนผสมก็จะมี
มีเม็ดเจีย งาดำ แล้วก็แฟกค่ะ อาจจะมีงาม่อนงาอะไรก็ได้นะคะ เพิ่มไขมันดีค่ะ